หลุดพ้นจากทุกข์ เพราะไม่เพลิดเพลินในเบญจขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในรูป ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในเวทนา ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสัญญา ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสังขาร ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในวิญญาณ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้